ดู
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ ผมนะครับรักเกียรติฟาร์มเหมือนเดิมครับจะพามาดู
ใจใจใจเย็นครั้ง
วิธีการตรวจท้องวัวครับ วันนี้ก็
ปีโต้เจ็ดจึกโต้ เจ็ดจึกโต้
พบกับ หมอแบงค์นะครับ ประจำฟาร์มนะครับผม ตัวนี้เป็น
โดนโคลนเลย
แม่วัวนะครับ
เยอะที
ลูกผสมนะครับ
ไปดูหน่อยเวียด เออมาดูมาดูเออ
ลูก ท้องสองนะครับในท้องนะครับท้องสองในท้องครับตัวนี้
อย่าหยุด
ตัวนี้ก็สถานะ ท้องแล้วนะครับประมาณ
มีตัว
สี่เดือนครับวันนี้ก็จะทำการล้วงตรวจนะครับวันนี้
ยศมายกเสไปยังไง อ๋อ มาช่วยจับตลก
อ่าเยอะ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  โอ้โอ้อ่าเยอะ
อ๋อ
อ่าเยอะเอ้ยอย่าอย่าอย่า อ่า อ่า
อันนี้อันนี้ตึงตึง
พี่ไอ้พี่คุยได้เตียงที่เอาหาอย่า ซีเอสหาเนี่ย
แม่นุ่มกอ
ตื้อทำไมตื้อทำไมทำไมหนอง
เล่นตังคนโอนกอ
ตื้อบรอตื้อเชื่อ
ดักลา
บันดัด
โยกเตียโยกเตียเจือนะด่าไว้
จากดาราที่บ้านเชียงหาม
ที่ตีเจือนะเพื่อมุกราล จิมตั้งดูตั้งไป
เออแต่พูดอันนี้ซีบายเอล่ะ
ซีละเจซีละเจาะ
เอาซีซีเอล่ะอย่าอย่าหยุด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 
โยนยศ ตะครึ่งตะครึ่ง
อ่าหยุด อ่าหยุดหยุด
มา
เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่าจะหมูหรือจ่านะครับผลการตรวจ
ดูกันนะครับนะ เออลูกมา
เดี๋ยวลูกนะ
เดี๋ยวต้องมาลูกมาเด้งคือเองละลูกคณะเรามาลูกมาเองเลยโห
เด เดลูตัว
ลูกคณะ
ลูกนาดิเออลูกนา
ลูกคณะ อยู่ไอ้ได้ช่วยอยู่
ลูกสะดำเหรอลูกข้างสะดำเหรอ
นี่เราจะด้ามเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ยา
เลยการเกิดมา
เมนูขนาดเมนูขนาด อ๋อ เออมึง
บอกเลยเจอชัด
เดี๋ยวลูกยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
อืม
อะไรอ่ะ
ก็เจ๊หนึ่งเจ๊เป็น
อะไรอ่ะ
อ๋อ
บาลเป็น
บ้านก็น้อยด้วยเฮ้ยแบบ
เออ
สถานะครับท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เออ
เลยเป็น
ราคาครับราคาเท่าไหร่
สถานะท้องล้านเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ครับราคาก็สูงขึ้นนะครับพี่น้อง
แล้วเพิ่มอีกแล้วโห
<laughs> ตอนนี้ตอนแรกครับยังไม่ตรวจ ตอนยังไม่ตรวจราคาอยู่ที่
อยู่ที่ราคาห้าสิบกว่า
ห้าหมื่นนะครับ ตอนที่ยังไม่ตรวจตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นตอนนี้ก็พอตรวจท้องเรียบร้อยก็ สถานะก็สูงประมาณร้อยอ่าส่วนสูงก็ประมาณร้อยห้าสิบห้าครับท้องพร้อมรับประกันไม่มีตำหนิครับ
เอาเลยเอาลูกนี่พวก
เดี๋ยวดูนี่ลูกยานะ
ลูกเฮ้ยนะพี่ลูกเฮ้ยนะ
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวลูกจะลูกยาลูกยานะเป็นคนเป็นคนปิงปองนะ